เราคือมหาวิทยาลัยอันภาคภูมิใจ เราคือมหาวิทยาลัยราชภัฏ สุราษฎร์ธานี นี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏ สุราษฎร์ธานี
ก่อนหน้าที่ผมจะมาทำงานที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมเคยเป็นครูที่การศึกษานอกเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาก่อนเป็นตั้งแต่ปีสามห้านะครับมาจนถึงปีสามสิบเก้านะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอปลายพระยา คือย้ายมาตามภรรยาภรรยาย้ายมารับตำแหน่งที่อำเภอปลายพระยาในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ห้า ลูกหญิงก็เขียนป้ายรับสมัครเจ้าหน้าที่ของกองอาคาร ผมก็เลยมาสมัครครับ ปรากฏว่า ก็ได้ได้มาทำ บุคคลที่สอบสัมภาษณ์ในวันนั้นคืออาจารย์ สุนี ล่องประเสริฐ ท่านรับผมไว้นะครับ แล้วก็ท่านถามผมว่า เคยทำอะไรเคยเคยทำอะไรมาก่อน ผมก็อธิบายท่านว่าผมก็เคยเป็นครูเป็นอะไรมาก่อน หลังจากนั้นท่านถามว่าผมพอจะมีความรู้ภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมโอ้ใช่ครับ ท่านก็รับผมไว้ผมก็เขาให้ไปอยู่ครั้งแรกให้ไปอยู่ที่หอประชุมนะครับวชิราลงกรณ์ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งเปิดนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่คนคนคนใดไปเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่บัณฑิตวิทยาลัยไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะเปิดเครื่องเสียง ผู้หน้าฝ่ายโสตนะครับไม่มี เจ้าหน้าที่โสตที่จะเปิดเครื่องเสียงโปรเจคเตอร์เชื่อมต่อกับอาจารย์ที่มาสอน นักศึกษาปริญญาโท ก็ดีใจครับที่ได้เข้ามาทำ ตรงนี้ สิ่งที่ภูมิใจคือ ช่วยน้องๆนะครับนักศึกษาปริญญาโทจนจบไปหลายรุ่น ไม่ว่าจะการเชื่อมต่อการทำเอกสารอะไรผมแนะนำให้เขาหมดครับว่าจะทำอย่างไร แล้วสิ่งที่ผมภูมิใจคือได้ช่วยเด็กๆนักศึกษา ที่เรียนป.ตรี ให้เขาได้จบด้วยครับว่า จะทำอย่างไรเชื่อมต่ออย่างไรการใช้โปรเจคเตอร์เชื่อมต่อการนำเสนอในห้องเรียนผมก็แนะนำน้องๆ ไปหลายคนให้เขาจบนะครับ นี่คือที่ที่ผมทำภาคภูมิใจมากและทำให้น้องๆได้ไปสู่ สังคมได้ไปช่วยเหลือสังคม ก็มาถึงนี้ก็อายุก็ จนป้า เขาบอกก็มีมีหนังสือส่งมาว่าผมจะปลดเกษียณก็ดีใจครับบางทีก็ใจหาย ถ้าอยู่กับน้องๆที่สำนักงานบัณฑิตทุกคนน่ารักครับ ผมรักน้องๆทุกคนครับผมไม่เคยว่าไม่เคยอะไรน้องๆครับน้องๆก็ไม่เคยว่าผมครับเพราะว่าต่างคนต่างทำงานเข้าใจซึ่งกันและกัน หลังจากนี้ ผมจะฝากอะไรกับน้องๆได้บ้างฝากให้น้องๆได้ดูแลมหาลัยต่อไปรุ่นรุ่นต่อไปครับเพราะว่ามหาลัยของเราจะต้องเติบโตไปอีกยาวไกล และจะต้องรับใช้สังคมอีกต่อไป